ต้องไปปัก
กาลิบุริให้คุณหมดเลย สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่แยกพาหุรัดเย้
วันนี้บอกได้เลยว่าต้องเข้า กระแสอินเดียมาแล้ว
ใช่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำอะไร
กินอาหารอินเดีย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้อร่อยขนาดไหน
โอเค
เพราะว่ากระแสอินเดียมา
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหนัง เป็นบัง บังที่เอามือถือไป ที่แม่ขายไปให้
โอเค
หยอกหยอกๆอ่ะ
โอเค ไปกัน ไป
ลุย
โอ้ย restaurant อ่ะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
อันนี้เป็น
ปานิปุรี
อันนี้
ใส่น้ำเต็มเลยนะอร่อย
อันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้
ปานิปุรี
ปานิปุรีนะครับ
พี่ก็บอกให้ใส่น้ำเต็มเลย
พี่ก็บอกให้ใส่น้ำเต็มเลย
อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้ chicken curry
แกงกะหรี่แกงกะหรี่ไก่
แกงกะหรี่ไก่
ครับผม
ชอบเลยครับ
และนี่ <laughs> นี่เลยครับ
อันนี้กุ้งบิรยานี่
กุ้ง
กุ้งวิลานี่
ใช่ครับ
กุ้งวิลานี่เหมือนข้าวผัดกุ้งนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือแป้งเนาะ
แป้งนานธรรมดา
แป้งนานธรรมดาโอเคครับขอบคุณมากครับ
เราเริ่มจากนี้ก่อน
เริ่มจากนี้
นี่คือเห็นในคลิป
ใช่
เห็นในคลิปบอกใส่เต็ม ใส่ต้องเต็มต้องเต็ม
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มากินอาหารอินเดียนะครับ
กะหรี่ปุรี
กาลิปุรี คุณกันดีกว่า
ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มไหมนะ ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
กะหรี่ปุรี
กาลิปุรีให้คุณหมดเลย ให้คุณเหมา อันนี้คุณเหมาไปเลย
คุณเนี่ยใจดี
ให้กินมือครับอาหารอินเดียต้องกินมือ
จิ้มกับแกงกะหรี่
นี่ไงกะหรี่ไก่
อันนี้หนึ่งกดล็อกละ
ปลดล็อกนี่ปลดล็อก
อันนี้อะไรฮะ ผมให้คุณหมดเลย
แกงกะหรี่ไก่แล้วออก เนยเนยนิดนิด
นี่ไง
เนยเนยนิดไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดนะ
คือน้ำจิ้มเนื้อไก่ด้วย
คือเห็นสีแดงนี้นะครับแต่ว่าเหมือนกับแบบ ไม่เผ็ดเลยเครื่องเทศนะมันไม่ค่อยมีพริกนะครับเฮ้ยอันนี้จิ้มอะไรเนี่ย
น้ำจิ้ม
จิ้ม จิ้มอะไร
จะบอกว่าน้ำจิ้ม รีวิวน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับเหมือนว่าถั่วบดเนาะคล้ายถั่วบดนี่เราไม่รู้นะถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ
ผมก่อนเลย น้ำจิ้ม เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่
เบอร์เล็กอยากกิน
ใช่ใช่
มาถึงแหล่งนะมาถึงเรื่อง
เป็นไงบ้าง ถั่ว ถั่วป่ะ ไม่รู้ว่าเหมือนเต้าเจี้ยว
ถั่วบด
ดูไม่ออกแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่บอกว่า เรากินเนี่ยเราก็กินเราก็ดูไม่ออกว่ามันคืออะไร
ผมให้คุณหมดเลย
ผมให้คุณหมดเลย
คุณขาดน้ำจิ้มไปคุณหมดรสชาตินะ
ผมอยู่เป็น
ขอแบบนี้เรามากินอาหารอินเดียครั้งแรกจริงครับเรามากินอาหารอินเดียครั้งแรกนี่ครับอยู่ที่
อยู่ที่ซอยองอ่าง
พาหุรัดนะครับอยู่ที่พาหุรัด
ครับ
อ่ะข้าวผัด
ข้าวผัด ข้าวผัด เริ่ม
ต้องกินมือครับที่เขาให้กินมือ
ผม
ข้าวเขาเนี่ยครับข้าวเขาจะไม่เหมือนข้าวไทยนะ
ข้าวมันใหญ่ๆ
ข้าวเขาจะมีสีมีอะไรเม็ดเขาจะยาวกว่านะข้าวอินเดียเนาะ อ่ะคุณชิมก่อน
หมดหมดเลย
ลองชิมนะลองชิมข้าวนะข้าวเป็นข้าวอินเดียนะฮะ เคยกินข้าวหมกไก่ไหม
นะ
เหมือนข้าวหมกไก่เลย
แต่เป็นหมก กุ้งหมกกุ้ง
กุ้ง
แต่ข้าวเม็ดใหญ่กว่า
จืดๆมันๆอ่ะแต่ข้าวมันเม็ดใหญ่กว่า แต่ถ้าจิ้มน้ำจิ้มนี้ไหมไม่จิ้มนะ
ไม่จิ้มเลย
แต่ถ้ากินเล่นๆมันก็จะเลี่ยนๆจืดๆ
อีกที
อีกทีลองอีกที
เดี๋ยวลุงไปเลยใส่ตอนนี้มาให้เราชิม ไม่จิ้ม
ไม่จิ้ม
เป็นภาษาไทยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เป็นภาษาอินเดีย
น้ำจิ้ม แต่กินแป้งเปล่าๆก็อร่อยนะ
คือแป้งเป็นหน้าแป้งแบบหน้าธรรมดา
นั้นผมใช่ นั้นผมขอกินแป้งเปล่าๆนะ ทั้งหมดให้คุณบิ๊ดไป
ให้คุณหมดเลย
โอเค
เวลาคุณมากินอาหารอินเดียคุณจะได้ค้นพบสัจธรรม
สิ่งสำคัญในการกินอาหารอินเดีย
ทำไม
คุณต้องสั่งโค้กด้วย
ต้องมา
ต้องมา
งานโค้กต้องเข้า
ต้องเข้า
แล้วก็กินอาหารอินเดียคุณจะได้ค้นพบสัจธรรม
ใช่สัจธรรม
รักคือการ
รักคือการให้ ถ้าคุณกินอาหารอินเดียคุณได้พบสัจธรรมคำว่า รักคือการให้
แต่ก่อนนั้นฉันคิดว่ารักคือความเข้าใจ
เรากินเหมือนเขาจะว่าเราไหม
น่าจะออกไฟไม่นะ
ก็โอเคนะครับ
ขอใส่ถุงกลับบ้าน
นะ ใส่ถุงกลับบ้าน
ไม่เอา
จิ้มได้จิ้มได้ คุณบอกของโปรดคุณเนี่ยเหรอ
อะไรวะ
จริงๆแล้วอ่ะอาหารอินเดียไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะครับแต่ว่า
อันนี้แสดง
มันแต่จริงๆมันไม่ถูกคออย่างพวกเรามากกว่าพวกเรา โตมากับอาหารไทยครับเลยรู้สึกว่าอาหารอินเดียเนี่ย
ยังเข้าถึงนี่กัน แต่มาก็มาแล้ว
ครับลองชิมดูครั้งหนึ่ง
ลองแป้งห่อข้าว งานไก่ต้องมา
ยิ่งจิ้มยิ่งแย่
เก็บกินเลยนะถ้าเป็นตอนเด็กอะ
อันเนี้ย
ไม่กินเลยนะ
หลบไปเลยเนี่ย จะพุ่งมาจากปากแรก ใส่เยอะๆใส่เยอะ
อะไร
ๆใส่เยอะๆใส่เยอะๆเต็ม เต็มถ้วยเลย
ไอ้ที่ชอบกิน แป้งพับที่ไม่กรอบ แป้งกะหรี่ปั๊บที่ไม่
ถูกต้อง
หรอ
จิ้มมากๆจะจิ้มหนาจะลงไปจิ้มหนา
จิ้มบางๆครับและนี่คือการกินอาหารอินเดียครั้งแรกนะครับผมของเราสองคนเนาะคุณเคยกินอาหารแบบนี้แบบอินเดียแท้ๆไหม
ไม่เคยวันนี้มาทดลองแล้วแบบ อร่อยนะ
มันก็อร่อยนะครับ อร่อยแต่ว่า มันก็อร่อยดีนะครับ กินได้ กินได้ นะครับขอบคุณนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด
วันนี้
subscribe ให้เรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนอีกทีติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
โอเค คลิปนี้บ๊ายบาย
Are you ready?